เผยข้อมูล realme Flash ใช้ชิป Snapdragon แปดแปดแปด Plus ให้จอ QHD Plus หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมกล้องหลังเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล มี OIS พร้อมชาร์จไว หกสิบห้า วัตต์ และ MagDart เผยข้อมูล realme Flash ใช้ชิป Snapdragon แปดแปดแปด Plus ให้จอ QHD Plus หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมกล้องหลังเลนส์หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล มี OIS พร้อมชาร์จไว หกสิบห้า วัตต์ และ MagDart ไม่กี่วันที่ผ่านมาในงานเปิดตัวเทคโนโลยีชาร์จเร็วของทาง realme อย่าง MagDart ซึ่งทาง realme ได้ระบุว่าสมาร์ทโฟน Android รุ่นแรกที่รองรับเทคโนโลยีนี้ก็คือ realme Flash นั่นเองครับ ล่าสุดก็ได้มีข้อมูลสเปคของสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่นี้ออกมาแล้วครับโดยทาง leakster ชื่อดัง เผยข้อมูลผ่านทาง Twitter ว่า realme Flash หรือ realme จี ที Flash จะเปิดตัวในฐานะมือถือเรือธง โดยมีฟีเจอร์ระดับท็อปตามนี้ครับ ที่กรอบตัวเครื่องจะใช้วัสดุประเภทอลูมิเนียมอลลอย มีหน้าจอแสดงผล อี โฟร์ Super AMOLED แอล ที พี โอ ขนาด หกจุดเจ็ด นิ้ว ความละเอียดระดับ QHD Plus รองรับค่า refresh rate ระดับสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ เป็นแบบ Adaptive ปรับระดับได้ระหว่าง หนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ใช้ชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon แปดแปดแปด Plus ให้แรมมาแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ไฟว์ พร้อมรองมาตรฐาน ยู เอฟ เอส สามจุดหนึ่ง ให้กล้องหลังตัวหลักความละเอียดสูงถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก รองรับระบบกันสั่นแบบ OIS ส่วนกล้องหน้าความละเอียด สามสิบสอง ล้านพิกเซล เซ็นเซอร์ Sony ไอ เอ็ม เอ็กซ์ หกหนึ่งห้า รองรับ เอ็น เอฟ ซี มี Linear Motor พร้อมลำโพงคู่ ให้แบตเตอรี่ความจุ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์รองรับทั้ง สิบห้า วัตต์ MagDart ห้าสิบ วัตต์ MagDart Wireless Charger และ หกสิบห้า วัตต์ Super Dart อีกด้วยครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีการเผยถึงกำหนดการเปิดตัวของ realme Flash ออกมานะครับ เราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ ถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติม ทาง IT Fast จะมาบอกกล่าวให้ทราบอีกทีครับ ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ